อายุความของคดีตากใบที่สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยที่รัฐบาลไม่สามารถนำผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับมาฟ้องต่อศาลยุติธรรมได้แม้แต่คนเดียว ทำให้ผู้ต้องหาคดีตากใบทั้งหมดพ้นสภาพการเป็นผู้ต้องหาโดยปริยาย ผู้ก่อเหตุทำให้ประชาชนเสียชีวิต แปดสิบห้า ศพไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและไม่ต้องรับโทษแม้แต่คนเดียว ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนที่หลบหนีหมายจับกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ในทันที อย่างไรก็ตามต้องชื่นชมทุกฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาควิชาการภาคการเมืองที่ออกมาเรียกร้องให้ผู้ต้องหาเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม รวมทั้งข้อเสนอแนะแก้ไขกระบวนการทางกฎหมายให้คดีตากใบไม่มีอายุความเป็นต้น น่าเสียดายที่การออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์ที่เอาจริงเอาจังกว่าพรรคการเมืองอื่นๆคือพรรคประชาชนที่ก่อติดประเด็นนี้มาตั้งแต่ยุคพรรคอนาคตไกลพรรคก้าวไกลตลอดมานั้น กลับถูกประชาชนบางส่วนเข้าใจผิดในเจตนาของพรรคประชาชน โดยใส่ร้ายว่าเป็นพรรคประชาชน บีอาร์เอ็น ลดทอนความตั้งใจของพรรคประชาชนที่อยากเห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมลงไป ล่าสุดพรรคประชาชนเตรียมที่จะดำเนินการทางกฎหมายกลับกลุ่มคนที่กล่าวหาพรรคประชาชนดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยช่อหรือพรรณิการ์วานิชระบุว่า
หรือ dehumanize แม้แต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนเองก็ถูกกระทำแบบเดียวกันใช่ไหมคะว่าทำให้เป็นอื่นเป็นปีศาจเป็นไม่ใช่มนุษย์ไปจนกระทั่งล่าสุดแวะนิดเดียวจนกระทั่งล่าสุดแวะ พรรคประชาชนพม่ายังไม่เท่าไหร่ค่ะล่าสุดพรรคประชาชน บี อาร์ เอ็น เป็นผู้สั่งให้เกี่ยวกับกฎระเบิดและดิฉันก็แจ้งให้ท่านทราบมาที่นี้นะคะว่าพรรคประชาชนจะฟ้องนะคะเราจะฟ้องเพราะว่าอันนี้มันเกินเลยไปมากที่หาว่าเราเป็นผู้กดสั่งระเบิดค่ะ
ขณะที่เพชรหรือกรุณพลเทียนสุวรรณกล่าวว่าประชาชนทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างกันได้ แต่หากการแสดงความเห็นนั้นเป็นเรื่องเท็จที่ตั้งใจใส่ร้าย แม้ไม่ได้กล่าวถึงแบบตรงตัวแต่ทำให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเข้าใจได้ว่ากล่าวถึงใคร ย่อมเป็นการใส่ร้ายทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชังและสร้างความขัดแย้งในสังคม เพื่อเป็นการป้องปรามและหยุดพฤติกรรมเลียนแบบในอนาคต พรรคประชาชนจำเป็นต้องปกป้องตนเองจากการตั้งใจสร้างความเกลียดชังในครั้งนี้ จึงขอดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด